เล่นเกมดันคิวนะคะทุกคน
ดันคิวยังไงฮะ
นี่ค่ะ เอาไม้คิวไปชิดกับไม้ อย่างนี้เลย
อ๋อไม่สาวคิวนะฮะ
ชิดเลย ชิดเองชิดเอง แล้วก็ดัน อย่าชักนะ อย่าชัก ดันเลย เออเฮ้ย
อุ้ย หลามใกล้เคียงนะ
ห้ามชักนะ ดันเลย
มีจับมือซ้ายนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลย
ไหวว่ะ เฮ้ยทำยังไงวะยังทำไม่ได้ อะไรวะ
ลงได้ไง
เฮ้ย เฮ้ยใครอีก
ลงกันใหญ่เว้ยจบด้วยน้องปลาไหม
เอาอะเอาพี่เอาป่ะ อาจารย์ เขาแทงกันไปหมดแล้วให้แก้ตัวให้แก้ตัว
ไม่คิดเลย
เออไม่ชิดเลยน้องบอกโกงป่ะเนี่ยโกงเหรอ
ไม่ชิดนะฮะไม่ชิด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นักรุ่นจิ๋ว โอเคครับผม